เกมปริศนา ทายชื่อจังหวัดจากรูปภาพ ทั้งหมด 10 สถานที่ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ เชียงใหม่ สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ กาญจนบุรี สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ ประจวบคีรีขันธ์ สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ สุราษฎร์ธานี สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ พิษณุโลก สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ ชัยภูมิ สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ เชียงราย สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ ตาก สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ แม่ฮ่องสอน สถานที่ในภาพอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลา คำตอบคือ อุบลราชธานี เป็นอย่างไรบ้าง ตอบถูกทั้งหมดกี่ข้อ ฝากกดติดตามด้วยนะ